السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وفوق كل ذي علم عليم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านผู้ชมและท่านพี่น้องผู้รับฟังทางบ้านทุกท่าน เรื่องราวเกี่ยวกับการ ได้รับบทเรียนจาก รอมฎอนหรือรอมฎอนได้สอนอะไร เรายังได้พูดค้างคาเอาไว้เกี่ยวกับกรณีของ ดัชนีตัวชี้วัด ความสูงต่ำของอีหม่านและตักวาของบุคคลเนี่ยเอาไว้ในข้อที่สองนั่นก็คือเรื่องของมุคอลาฟะตุลฮาวา คือการกระทำที่ขัดด้วยกับอารมณ์ ไม่ต้องจริตไม่เป็นไปตามจริต ซึ่ง กรณีของการขัดกับอารมณ์นั้น ผูกพันเกี่ยวข้องกับอีหม่านแน่นอน เพราะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า ลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายะกูนะ ฮาวาฮุ ตะบะอันลิมาจิตุบิ บุคคลคนหนึ่งในหมู่พวกท่านทั้งหลายนั้นจะยังไม่มีอีหม่านที่สมบูรณ์ จนกว่า อารมณ์ความอยากความปรารถนาของเขาผู้นั้น มันจะได้น้อมนำปฏิบัติตามต่อสิ่งที่ฉันได้นำมา ก็คือหลักการของศาสนา และนั้นเรื่องของอารมณ์เนี่ยถ้ามันตามหลักการของศาสนา นะก็ถือได้ว่าเป็นอารมณ์ที่ชอบ แต่ถ้าหากว่ามันไปขัด หรือไปแข็งขืนต่อหลักการของศาสนา อันนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์ ที่มิชอบนะ อันหนึ่งเป็นกุศลอีกอันหนึ่งเป็นอกุศล อันหนึ่งเนี่ยเป็นบุญอีกอันหนึ่งเป็นบาป นะมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะบังคับควบคุมอารมณ์ของเราให้เป็นไปในทิศทางใด ศาสนาอิสลามไม่ได้ใช้ให้เราทั้งหลายนั้นขจัดอารมณ์ไปให้สิ้น หรือทำลายสิ่งที่เป็นกิเลสนั้นไปโดยสิ้นเชิง เพราะว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงใส่สิ่งเหล่านี้เอาไว้ในกมลสันดานของมนุษย์ให้มันเป็นความสวยงามในการดำรงชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น ถ้ามันไม่มีอารมณ์ไม่มีความอยากไม่มีความปรารถนาเลย นะหรือไม่มีกิเลสเลยเนี่ย ชีวิตในโลกดุนยานี้ก็คงจะไม่ได้มีสีสันอย่างที่เราเห็นกัน อาหารก็คงจะเป็นเหมือนอย่างเดียวกันหมดนะ แปลว่าคนก็จะกลายเป็นจระเข้กินอะไรก็ได้ นะ แต่ว่าที่เราเห็นว่าเฉพาะขนมนมเนยอย่างเดียวนี่มากมายก่ายกอง อาหารที่เราจะบริโภคกันนี้มากมายก่ายกองสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ความเสียหายแต่มันเป็นความสวยงาม ไอ้ความสวยงามดังกล่าวนี้แหละมันก็เกิดจากกิเลสหรือความอยากของคนนั่นแหละที่ดัดแปลงอาหารกันเรื่อยไป แล้วมันก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอาหารมันรวมถึงเครื่องนุ่งห่ม นะเรื่องกระบวนวิธีการที่จะดำเนินชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นที่มันมีความละเมียดมีความละเอียดอ่อน นะมี ขนบธรรมเนียมเฉพาะของแต่ละเรื่อง นะทั้งหมดนั้นมันก็เป็นเรื่องของความอยากของมนุษย์ทั้งสิ้น ดังนั้น เวลาพูดถึงความอยากก็ต้องแยกแยะให้ดีว่ามันเป็นเรื่องความอยากในทำนองไหนเช่นถ้าเราพูดเรื่องโลภเนี่ย ไอ้โลภเนี่ยมันก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นเรื่องที่นะเสียหายไปทั้งหมด โลภคือความมักมากความไม่รู้จักพอ ถ้าเอาความหมายเพียงแค่นี้ก็เป็นอันว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแหละ แต่เราก็จะต้องดูประเภทของความโลภซึ่งอัลกุรอานเรียกว่าตอมะเหมือนกัน นะ คำว่าอัลตอมะเนี่ยมันก็คือความโลภหรือโลภโมโทสัน ความมักมากไม่รู้จักพอ แต่ว่า อัลลอฮ์ทรง เยินยอบรรดาบุคคลที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ย มุ่งแสวงหาขมักเขม้นในการอิบาดะห์ เข้าฟันวะตอมานอันเกิดจากความกลัวและความอยากหรือความโลภที่อยากจะได้ ดังนั้น โลภในเรื่องของการทำความดี มันก็ไม่ใช่โลภอย่างที่มนุษย์ทั่วไปเข้าใจดอก โลภ คือการไม่รู้จักพอจากการทำความดีนั่นแหละคือความดี นะ เหมือนกับที่หะดีษระบุเอาไว้ว่าละยัชบะมุมินุนมินค็อยรินฮัตตายะกูนะ มุนตะฮาฮุอัลญันนะห์ มุมินจะไม่มีวันอิ่มจากความดี แสดงว่าเรื่องของความดีเนี่ยมุมินจะอิ่มไม่ได้จะพอไม่ได้ จะไม่ละโมบเนี่ยไม่ได้ นะ ฮัตตายะกูนะมุนตะฮะฮุอัลญันนะห์ตราบจนกระทั่งท้ายสุดของมุมินนั้นก็คือสวรรค์ นั่นแปลว่าเรื่องของความดีนี่ก็ต้องทำกันด้วยความอยากทำด้วยความโลภนั่นแหละ เอามาใช้ในเรื่องดีมันก็เป็นเรื่องดี นะ เอาไปใช้ในเรื่องไม่ดีมันก็กลายเป็นเรื่องไม่ดีไปได้ของบางอย่าง ดังนั้น ถ้าบุคคลนั้นเอาอารมณ์ของตนเอาความอยากของตนไปถือตามหลักการของศาสนานี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีอีมานที่สมบูรณ์ ตักวาของเขานั้นก็เพิ่มขึ้น ต่อมาก็คือ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น อารมณ์ความอยากทั้งหลายเนี่ยมันก็ลดลง เนื่องจากปัจจัยที่จะไปส่งเสริม กิเลสตัณหา เรื่องกามราคะเรื่องกำหนัดในกามทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็เบาบางลงเนื่องจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันถูกปรนเปรอด้วยกับอาหารและเครื่องดื่ม เครื่องบำรุงทั้งหลายแหล่ แต่ในช่วงของเดือนรอมฎอนเราถือศีลอดตลอดทั้งวัน ไม่มีเสบียงส่งให้กับชะฮวัตไม่มีเสบียงส่งให้กับอารมณ์ นะ มันจึงถูก ลดทอน อำนาจในด้านกามราคะของมันในด้านการชักจูงของมัน ฮาวานัฟซูเนี่ยมันก็จะผูกพันอยู่กับเรื่องของเลือดลมและไอ้เลือดลมมันก็อยู่กับเรื่องของการบริโภค ดังนั้น นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า บุคคลใดไม่สามารถจะถือศีลอดได้ในกรณีของคนหนุ่มสาวที่มัน เรียกว่าคนหนุ่มที่ยังไม่พร้อมในเรื่องของค่าโสหุ้ยในการครองเรือน นะ ฟามันลัมยัสตติฟะอะลัยฮิบิศศอมิฟะอินนะฮูละฮูวิจาอุนบุคคลใดไม่สามารถเขาผู้นั้นก็จงทำการถือศีลอดเสียเถิด ฟะอินนะฮูละฮูวิจาอุนเพราะแท้จริงการถือศีลอดนั้นเป็นเหมือนการตอนสำหรับเขาผู้นั้น คำว่าตอนเนี่ยทั้งหลายก็คงจะเข้าใจในเรื่องของขันทีนะ แต่นี่เป็นเรื่องภาษาความหมายก็คือว่าการถือศีลอดเนี่ยมันจะไปกำราบ นะ ไปกด ไอ้เรื่องของอารมณ์ชะฮวัต ไปทำให้มันบรรเทาเบาบางลงเหมือนกับถูกตอน ดังนั้นเนี่ย ขณะที่เราถือศีลอดเนี่ย มันก็เอื้ออำนวยต่อการที่เราจะฝืนแรงกิเลสของเราเพราะตอนนั้นมันอ่อนแรง เอื้ออำนวยต่อการที่เรานั้นจะขัดกับความอยาก ความปรารถนาของเราเพราะตอนนั้นมันอ่อนแรง นี่คือบทเรียนแล้วก็คุณค่าที่ได้รับโดยตรงจากรอมฎอน ประการที่สามที่เป็นตัว ชี้วัด ว่าอีหม่านจะขึ้นจะลงจะสูงจะต่ำเนี่ย ก็คือว่ามุลาซะมะตุลเอาลา การเคร่งครัด ต่อสิ่งที่ดีที่สุด นั่นหมายความว่าอย่างไร การที่บุคคลนั้นมุ่งมั่นกระทำอามัลอิบาดะห์ ที่มีความชัดเจนในด้านของหลักฐาน ในด้านของการรับรองจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็ดีสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ดีอิจมะ นะ หรือคำกล่าวของปวงปราชญ์โดยส่วนใหญ่ก็ดี นั่นแหละคือสิ่งที่ฉลาดและก็เป็นเรื่องที่สมควรกระทำยิ่ง เวลาเรารักษาสิ่งที่ดีที่สุดเช่นการละหมาด5เวลานี่เป็นเรื่องที่ดีที่สุด แน่นอนอีหม่านของเราก็จะสูงขึ้น ตักวาของเราก็มีความเข้มแข็ง แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่รักษาสิ่งที่ดีที่สุดเช่นการละหมาด5เวลานั้นเราไปละทิ้งเสีย นะมันก็จะส่งผลกระทบต่อระดับอีหม่านของเรา และเป็นการลงอย่างรวดเร็วซะด้วย นะอันตรายมาก มินเมว่าอาจจะสูญสิ้นอีหม่านได้ในกรณีของการทิ้งละหมาด แต่ถ้าหากว่า เราทั้งหลายได้พิจารณาดูว่านอกเหนือจากสิ่งที่เป็น เรื่องของอามัลอิบาดัตเนี่ย ยังรวมถึงเรื่องทั่วๆไป เรื่องใดที่มันดีดีกว่าดีที่สุดหรือเผื่อเอาไว้เป็นการป้องกันและเราก็เคร่งครัดกับมันอันเนี้ย นะ เป็นการรักษาอีหม่านเป็นการรักษาตักวาของเรา เพราะว่าถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องที่คลุมเครือและมินเมว่า จะเป็นไปในทางลบหรือว่าจะส่งผลเสียเนี่ย นะแล้วเราไปกระทำเข้าให้ นะมันก็จะส่งผลร้ายได้ แต่ถ้าเราสามารถที่จะหลีกห่างจากมัน ตรงนี้แหละ นะมันก็สามารถในการที่จะรักษาให้การถือศาสนาของเราก็ดีเกียรติยศของเราก็ดีหรืออีมานตลอดจนตักวาของเรานั้นให้มีความบริสุทธิ์ผุดพองหรือมีระดับที่สูงอยู่ ดังนั้น นี่คือ3ประการที่เป็นตัวชี้วัดว่าอีมานและตักวานั้นจะเพิ่มหรือจะลดลง หนึ่งก็คือการยำเกรงในอัลลอฮ์และตักวาต่อพระองค์ท่านสองก็คือการขัดกับอารมณ์ความอยากหรือกิเลสทั้งปวง สามก็คือการเคร่งครัดต่อสิ่งที่ดีที่สุดในรอมฎอนนั้น ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดีที่สุดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการละหมาด5เวลาเป็นการละหมาดสุนัตรอวาติบ เรื่องละหมาดสุนัตดุฮาเรื่องของการละหมาดศอลาตุลญะมาอะห์ การอิอติกาฟที่มัสยิดการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานการซิกรุลลอฮ์การทำซอดากอฮ์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดถ้าเรานั้น พยายามในการที่จะรักษาสิ่งที่เป็นหลักแล้วก็เก็บสั่งสมสิ่งที่เป็นเรื่องรองลงมาจากสุนัตนาวาฟินทั้งหลาย ก็เรียกได้ว่าเราอยู่ในช่วงสภาวะที่มีความ สมบูรณ์ยิ่งในเรื่องของอีหม่านและตักวา และนั่นเป็นการเอื้ออำนวยของรอมฎอนด้วย เพราะตารางเวลาของรอมฎอนตลอดจนโอกาสทั้งหลายแหล่นี้ก็จะเกิดขึ้นในรอมฎอน เนี่ยคือสิ่งที่เป็นบทเรียนอันล้ำค่ายิ่ง ซึ่งยากที่เราจะไปหาในช่วงเวลาอื่น อีกทั้ง ช่วงเวลาของการที่จะฝึกฝนนะ หรือปฏิบัติตามบทเรียนของรอมฎอนเนี่ย มันก็มีเวลาที่ยาวพอสมควรไม่ใช่เกิดขึ้นประเดี๋ยวประดาวันสองวันแล้วก็จบกันไป แต่มันเกิดขึ้นนะ ประมาณ 30 วัน ถ้าเอาตัวเลขถัวๆเนี่ยก็คือ30วันหรือ29เขาบอกว่า ไอ้ลักษณะพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยถ้าหากว่าเขาได้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นประจำเป็นปกติวิสัยตลอดช่วงระยะเวลาอยู่ในราวๆเนี้ย30วัน40วันเนี่ย มันก็จะทำให้ เกิดความเคยชิน และเมื่อเราทั้งหลายนั้นมีความคุ้นชินในพฤติกรรมที่ <coughs> ถูก กำกับด้วยกับอีหม่านและตักวาเนี่ย นอกรอมฎอนก็จะเป็นช่วงเวลา <coughs> ที่เราทั้งหลายนั้นสามารถที่จะครองตนอยู่ได้ ให้ห่างไกลจากสิ่งที่ขัดต่อหลักการของศาสนา ให้ อยู่ในสภาวะที่เรียกว่ามีอีหม่านในระดับที่น่าพอใจ นะมีพลังของตักวาที่สามารถจะ ดึงเราให้พ้นจากการกระทำความผิดและเกื้อหนุนเราให้ประกอบคุณงามความดีได้ตลอดช่วงระยะเวลาอีก10หรือ11เดือนที่จะมาถึงก็คือในรอบปีนั้น จนกระทั่งเมื่อเข้าสู่รอมฎอนในปีถัดไปก็เริ่มฝึกตนฝึกฝนบทเรียนดังกล่าวนั้นอีกครั้งหนึ่ง นี่คือบทเรียนสำคัญที่ถอดออกมาให้แก่ท่านผู้ฟังและผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วัลลอฮุอะลียุตตอฟิกวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์